สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมหลังจากที่กระแสตอบรับของเรื่องราว Old Man Logan นั้นได้มาอย่างล้นหลามเลยนะครับ เราได้ทำเรื่องราวภาคแรกของเขาไปแล้วและหลาย ๆ คนนะครับผมก็ต้องการจะดูต่อเรียกร้องกันมาแบบจัดเต็มเลย ไม่ว่าเราจะทำคลิปอะไรมานะครับ ทุกคลิปจะมีคอมเมนต์ถามถึงโลแกนตลอดนะครับผมก็เลยแบบว่าทนกระแสต้านทานไม่ไหวครับ ในวันนี้เราก็เลยต้องมาทำเรื่องราวภาคต่อของ Old Man Logan นะครับ โดยบอกกันเลยว่าเรื่องราวนี้ต้องใช้ความเข้าใจในเรื่องราวของจักรวาลมาเวลระดับหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องของหลายจักรวาลครับ อย่างที่เรารู้กันเนี่ยก่อนจะเริ่มนะครับผมเราจะอธิบายกันก่อนว่าหลังจากจบเรื่องราวของ Old Man Logan ซึ่งเป็นเรื่องราวเดี่ยวๆตัดจบในเรื่องเลยนะครับผมและดูเหมือนว่ามันจะทิ้งท้ายเป็นปลายเปิดเอาไว้ถูกปะว่าในตอนจบนะครับผมโลแกนนะครับจะออกเดินทางไปต่อ แต่จุดที่ออกเดินทางไปต่อเนี่ยมันไม่ใช่จุดอะไรหรอกครับ เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นมันเกิดขึ้นในจักรวาลของมันเองถูกไหมโลแกนนะครับผมเกิดและจบในจักรวาลคู่ขนานของ Marvel Universe เป็นจักรวาลเสริม ทีนี้นะครับผมเราต้องมาพูดว่ามันจะมาอยู่ในจักรวาลหลักได้ยังไงกัน ก่อนที่เราจะไปดูต่อกันนะครับผมเราจะอธิบายกันก่อนว่าใน Marvel Universe ครับมันมี Multiverse ครับเป็นจักรวาลหลาย ๆ จักรวาล มีจักรวาลหลักเรียกว่า Earth 616 หรือว่า Earth 616 ครับ แต่นะครับผมจักรวาลของโลแกนเนี่ยมันอยู่เสริมถูกปะมันจะมารวมได้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจักรวาลหลักและทุกๆ จักรวาลนะครับผมมันคือเหตุการณ์ที่ชื่อว่า Incursion ครับจะเป็นเหตุการณ์ที่จักรวาลนะครับผมจะมาชนกันและแตกสลายออกไป และสุดท้ายของเหตุการณ์ Incursion นะครับผมก็ได้ทำให้เกิดเรื่องราว Secret War ขึ้น โดย Secret War นะครับผมจะเป็นผลจากการที่ว่าจักรวาลทั้งหมดของ Marvel ล่มสลายจากฝีมือของ Beyonder ครับและจักรวาลที่เหลือเศษซากของจักรวาลเนี่ยก็ได้มารวมกัน เป็นดินแดนที่ชื่อว่า Battle World นะครับและคนที่ไปไปมาๆเนี่ยจับพลัดจับผลูแล้วได้เป็นพระเจ้าของ Battle World นั้นก็คือ Doctor Doom นะครับได้ตั้งตนเป็น God Emperor Doom และเศษซากของจักรวาลต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจักรวาลหลักจักรวาลเสริมจักรวาลซอมบี้จักรวาลนู้นจักรวาลนี้ก็จะมารวมกันประกอบกันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ครับผมและจักรวาลของ Old Man Logan เนี่ยก็เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์อันนั้นครับโดยเรื่องราวเนี่ยนะครับผมแม้ว่าตัวของโลแกนเองจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างในโลกของเขาเลย แต่จักรวาลของเขานะครับผมได้ถูกดึงเข้ามากลายเป็นส่วนหนึ่งของ Battle World แล้ว โดยหากท่านผู้ชมนะครับผมอยากดูให้เข้าใจที่สุดเนี่ยเราแนะนำนะครับผมก่อนที่จะกดดูคลิปนี้นะครับดูถึงตอนนี้ปุ๊บกด back ไปก่อน ไปดูเรื่องราว Secret War ก่อนนะครับผมมันจะเป็น 2 อีเวนต์ต่อกันซึ่งค่อนข้างยาวและมันมาก ๆ ขอบอกไว้เลยว่าใครว่า Old Man Logan มันแล้ว Time Run Out กับ Secret War นะครับผมมันยิ่งกว่าเยอะนะครับ เรียกได้ว่าสำหรับตัวผมนะคิดว่าเป็นอีเวนต์ที่แบบมันที่สุดของ Marvel แล้วมันยิ่งใหญ่มัน epic มาก ๆ นะครับผมมันคือคลิปนี้เลยนะครับ ลอง search ไปได้เลย หากใครอยากดูแบบอรรถรสเต็มๆนะครับผมต้องไปดูคลิปนี้เลย ถ้า search ง่ายๆแบบขี้เกียจดูเนี้ยก็เขียนไปเลยมันกว่า Endgame ร้ายแรงกว่าธานอสอวสานจักรวาลมาถึงแล้วคลิปนี้เลยนะครับผมคนดูก็เกือบล้านแล้วเพราะฉะนั้นนะครับลองไปดูกัน 2 ชั่วโมงก่อนแล้วค่อยกลับมาดูคลิป Old Man Logan อันนี้ครับเราจะได้เข้าใจถึงเรื่องราวทั้งหมด ไม่อย่างนั้นเราจะไม่เข้าใจแล้วเราก็จะไม่อินนะครับเพราะว่าถ้ายิ่งดูมายิ่งอินเนี่ยแม่งจะโคตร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  peak ครับและในตอนนี้นะครับผมเราก็ถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนะครับได้รู้เรื่องราวของ Secret War มาหมดแล้ว ถ้าหากยังไม่รู้ก็เรื่องของมึงละครับผมไม่สนใจแล้วเราไปฟังกันเลยดีกว่ากับ Old Man Logan ใน part ที่ 1 ของเรื่องราว Secret War ครับ เรื่องราวของเรานั้นเริ่มขึ้นต่อจากตอนที่แล้วเลยครับ หลังจากที่โลแกนได้เข้าปะทะกับฮัก ตัวของเขานั้นก็ได้พยายามที่จะทำตามเจตจำนงที่เหลืออยู่ของวูล์ฟเวอรีนกำจัดพวกชั่วให้มันออกไปจากแผ่นดินนี้ให้หมด เรื่องราวของเรามันเริ่มต้นขึ้นที่แก๊งแดร์เดวิลและไอรอนแมนที่เป็นพวกมาเฟียเนี่ยกำลังเล่นพนันกันอยู่นะครับผม เฮ้ย ฉันขอเกทับเว้ย เฮ้ยพวกแกรู้ปะวะ ฉันได้ยินเรื่องราวมันอะว่ามันมีการจัดการเดอะฮักเกิดขึ้น แต่ใครจะจัดการเดอะฮักได้ล่ะ ฉันได้ยินเรื่องราวมันว่ามันเป็นแค่ผู้ชายคนเดียวเท่านั้น ฮะ ผู้ชายคนเดียวน่ะเหรอ มันจัดการเดอะฮักทั้งหมดเนี่ยนะ ผู้ชายคนเดียว ฮะ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมา อาจจะเป็นผู้ชายคนนี้ก็ได้ และเมื่อไอ้พวกแก๊งมาเฟียแกลดิเอเตอร์ที่อวดอ้างตัวเองด้วยการใส่หน้ากากเป็นฮีโร่ได้ยินเสียงนั้น พวกเขาก็มองขึ้นไปและเจอกับชายแก่คนหนึ่งที่มายืนนั่งจิบโค้กอยู่ตรงนี้ พวกแกน่ะ เอาแต่ขโมยของและขายพวกเด็กยังไงล่ะ และพวกแกต้องหยุดการกระทำของพวกแกในวันวันนี้ เฮ้ยลุง นี่แกเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ย ชายแก่คนนั้นนั้นได้ยืนจิบโค้กอย่างสบายอารมณ์อยู่ ฟังให้ดีนะตาแก ฉันจะนับ1 ถึง 3ถ้าแกไม่อยากตาย แกก็วิ่งออกไปจากที่นี่ซะ เฮ้ย 3 2 อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ที่แกต้องการจะนับน่ะ เสียงนับนั้นไม่ได้มาจากบุรุษที่ใส่หน้ากากของไอรอนแมน แต่มันมาจากชายแก่คนนั้นต่างหาก และชายแก่คนนั้นก็ได้เอาขวดโค้กนี่แหละครับผมมาลาดใส่หัวหนึ่งในลูกน้องของพวกมัน 1ฉันไม่ไหวกับแกแล้วนะเว้ย ชายที่ใส่หน้ากากไอรอนแมนได้ลุกขึ้นมาและคว้าปืนขึ้นมา จัดการฆ่ามันซะ แต่ในช่วงวินาทีนั้นเองที่มันได้ลั่นไกออกไปกรงเล็บทั้งสองข้างก็ได้พุ่งเข้ามาและเสียบท้องของมัน โลแกนได้พุ่งเข้ามาจัดการมัน พร้อมกับจัดการฆ่าลูกน้องของมันคนอื่น เฮ้ย นี่มันเป็นอะไรกันเนี่ย จับมัน จับมันไปขึงกับผนังซะ แต่ดูเหมือนว่าไอ้พวก Daredevil ตัวปลอมพวกนี้มันจะไม่คณามือของโลแกนของเราเลยครับโลแกนนะครับผมสามารถจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดายแต่ในระหว่างที่การตะลุมบอนนั้นกำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดแม้ว่าโลแกนจะสามารถจัดการพวกมันไปได้มากมายแต่ด้วยความที่ว่าตัวของเขานั้นโดนลุมเขาก็พลาดท่าได้นะครับตัวของเขาได้พลาดท่าและถูกหนึ่งใน Daredevil ตัวปลอมได้พุ่งเข้ามาและคว้าตัวของเขาพุ่งออกไปนอกหลังคานะครับทำให้ตัวเขานะครับผมตกลงมาที่รถนะครับจากนั้นนะครับผมแก๊ง Daredevil เนี่ยก็ได้ชักปืนออกมานะครับผมและเตรียมที่จะกระหน่ำยิงใส่โลแกนแต่โลแกนของเราก็ฮึบใจขึ้นมาและควักกรงเล็บของเขาออกมาพร้อมกับพุ่งตะลุยฝ่ากระสุนตัดปืนของพวกมันออกมาและจัดการฟันมันเรียกได้ว่าฟันกันกามหลุดออกมาเลยนะครับทุกคนได้ตายหมดแล้วเหลือเพียง Daredevil ตัวปลอมคนเดียวเท่านั้น แกถอดหน้ากากนั้นมาซะ โอเคได้โปรดครับชายคนนั้นได้ถอดหน้ากากออกมาได้โปรดฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันขอโทษ นี่แกรู้ไหม แกบังอาจใส่ชุดนั้นได้ยังไงกันแกรู้ไหมว่าชุดที่แกใส่มันเคยเป็นชุดของใคร มาอะไรกันฉันไม่รู้มันก็แค่เท่เท่านั้น ก็ใช่นะสิพวกแกไม่เคยรู้อะไรเลย รู้อะไรอย่างนั้นเหรอ ก็รู้ว่าแกจะตายยังไงล่ะแล้วจากนั้นโลแกนก็ได้ควักกรงเล็บของเขาออกมาและจัดการกระซวกท้องของชายคนนั้นจนล้มลงไปหลังจากที่โลแกนนั้นได้จัดการพวกมันเสร็จเขาก็ได้เดินมาหาพวกชาวบ้านแล้วก็ได้บอกว่าในตอนนี้ทุกคนน่ะเป็นอิสระแล้วพวกแกจะไปทำอะไรก็ได้ที่พวกแกต้องการ แต่ดูเหมือนว่าชาวบ้านในเมืองนั้นจะไม่ได้มีปฏิกิริยาแบบนี้เลยโลกใบนี้มันมืดมนเกินไปพวกเขาได้อยู่กับความมืดมิดมานานจนพวกเขาลืมแสงสว่างที่สดใสไปแล้วพวกแกทุกคนฟังฉันให้ดีนะพวกแกเป็นอิสระแล้วพวกแกอยากจะสร้างอะไรก็ได้ที่แกอยากสร้างแกเนี่ยแกต้องสร้างโลกที่มันคู่ควรกับการมีชีวิตอยู่ของพวกแกสิ แต่ดูเหมือนว่าชาวบ้านก็ยังคงไม่ตอบอะไรกลับมาความหวังในใจของพวกเขาได้ตายไปหมดแล้ว โอเคถ้าพวกแกจะไม่พูดอะไรแล้วก็ฉันไปแล้วแต่ฉันขอบอกไว้เลยนะว่าถ้าฉันรู้ว่าแกไม่ได้ทำให้โลกนี้ดีขึ้นฉันจะกลับมาและทำลายทุกอย่างที่นี่ซะและจากนั้นฉันก็หวังว่าจะมีใครบางคนเข้ามาเริ่มต้นใหม่ในที่แห่งนี้สร้างความหวังใหม่ให้กับโลกใบนี้และจากนั้นนะครับผมโลแกนก็ได้จากถิ่นปกครองของ Gladiator ออกไปและกลับมาที่บ้านของเขาครับระหว่างการเดินทางนะครับผมเขาก็ได้เจอกับหัวของอัลตรอนซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นอัลตรอนที่ตายไปแล้วแต่มันตกมาจากไหนกันล่ะหัวของอัลตรอนจู่ๆมันจะโผล่มาแบบนี้ได้ยังไง นี่เป็นสัญญาณของความผิดปกติของโลกใบนี้ยังไงล่ะครับ จุดเริ่มต้นของการรวมจักรวาลนั่นเอง โดยโลแกนนะครับผมก็ยังไม่ได้รู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ แต่ตัวของเขานะครับผมก็ยังคงเดินทางต่อไป และได้เดินทางกลับมาถึงบ้านของเขา โดยบ้านของเขาในตอนนี้นะครับผมไม่ใช่บ้านที่เขารู้จักอีกต่อไปแล้ว เพราะเขาได้มาอยู่ในคาราวานรถบ้าน โดยหากใครจำได้นะครับผมว่าในตอนที่โลแกนจากบ้านที่แท้จริงของเขาออกมาเนี่ยเขานะครับผมได้พาลูกชายของเดอะฮักออกมาด้วย ทารกฮักนั่นเองครับ หลายๆคนก็อาจจะตั้งคำถามว่าทำไม ทารกฮักมันหายไปไหนกัน โลแกนนะครับผมได้นำตัวของทารกฮักเนี่ยมาฝากเลี้ยงเอาไว้นั่นเองครับผมกับลูกสาวของลุคเคชที่อาศัยอยู่ในคาราวานรถแห่งนี้แดนนี่เคชนั่นเองครับลูกของลุคเคชโดยเมื่อโลแกนมาถึงเนี่ยเขาก็ได้ตรวจเช็คนะครับผมว่าทุกคนโอเคหรือเปล่า อาหารมีพอกินไหม ตัวของเขาที่ออกไปจัดการไอ้พวกผู้ร้ายมาเนี่ยไม่ได้เจอบาดแผลอะไรนัก เขารักษาตัวเองได้เรียบร้อยแล้ว แล้วเด็กน้อยเป็นยังไงกันบ้าง โดยแดนนี่นะครับผมก็ได้บอกไปว่าในตอนเนี้ยเด็กน่ะหลับทั้งวันเลย เขาดูดีมากเลยนะ และเมื่อโลแกนนะครับผมจัดการเรื่องพวกนี้เสร็จเนี่ยว่ามันไม่มีปัญหาอะไรกับการอยู่อาศัยของทารกคนนี้พร้อมกับชุมชนนี้ โลแกนนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะออกเดินทางต่อไปเพื่อปราบเหล่าอาธรรมนั่นเองครับ โดยจุดหมายต่อไปของเขาเนี่ยนะครับผมก็คือสถานที่ที่เป็นที่สถิตสุดท้ายของคอร์โยเนียครับแฮมเมอร์ฟอลครับผม โดยหากใครจำได้นะครับที่แห่งนี้เนี่ยเดิมทีแล้วมันเคยเป็นลาสเวกัสซึ่งมันจะเป็นที่ที่ popular เป็นที่ที่ดังมากๆครับผมหากเราย้อนกลับไปดูในภาคแรกในตอนแรกเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้เลยนะครับผมว่าที่แห่งนี้มีแต่คนมาเต็มไปหมด แต่ทำไมกัน หลังจากที่โลแกนนะครับผมได้จัดการเดอะฮักเสร็จ แล้วกลับมาที่แห่งนี้ทำไมที่แห่งนี้มันเงียบงันเหลือเกิน ไม่มีชาวบ้านอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โดยโลแกนนะครับผมก็ได้เดินทางไปตลอดเมือง จนเขานะครับผมได้รู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ที่มันเรียกเขา โลแกนนะครับได้ตามเสียงเรียกนั้นมา และเขาก็ได้เปิดประตูห้องนั้นเข้าไป และกลับกลายเป็นว่าตัวของโลแกนได้พบกับจีนเก ตัดมันออกไปซะเอมมา ฉันไม่ใช่สกอตนะเว้ย ฉันไม่ชอบการที่เธอมาเล่นเกมแบบนี้ในหัวของฉัน โลแกนนั้นรู้ดีว่านี่ไม่ใช่จีนเกรย์ตัวจริง จีนน่ะตายไปตั้งนานแล้ว เธอคือเอมมาฟลอสโชว์ตัวจริงของเธอมาซะเอมมา แล้วจากนั้นนะครับผมเอมมาก็ได้เปลี่ยนกลายเป็นเอมมาที่โลแกนรู้จัก เอมมาที่โลแกนคุ้นเคย เอมมาเลิกเล่นกับหัวของฉันสักที โชว์ตัวจริงของเธอมาซะ ในตอนนี้เอมมานั้นก็แก่ตามอายุขัยเช่นกันครับ แต่เธอกลับเลือกที่จะโชว์ความสวยงามและความอ่อนเยาว์วัยให้กับโลแกนได้เห็น โดยเธอนะครับผมก็ได้บอกถึงความจริงทั้งหมดว่าจริงๆแล้วหลังจากที่โลแกนนั้นได้จัดการฆ่าเดอะฮักไป มันทำให้ balance ของโลกแห่งนี้ได้พังลง ทุกอย่างได้พังลงไปหมด เมื่อคิงพินตาย เมื่อฮักตาย ความโกลาหลของเขตปกครองก็ได้เกิดขึ้น ตัวของเอมม่าเองที่อยู่ในเขตแดนต้องห้ามของด็อกเตอร์ดูมก็ได้รับผลกระทบนี้เช่นกัน พันนิเชอร์ได้บุกเข้ามาที่เขตแดนของเธอ และจัดการฆ่าทุกคนที่นั่น และในการอธิบายของเธอนั้น ก็ได้พูดคำพูดหนึ่งมา ที่ทำให้ตัวของโลแกนนั้นต้องฉุกคิดนั่นเองครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโลกแห่งนี้ เพราะว่าเอมม่าจะอธิบายทุกอย่างให้กับโลแกนฟังแล้ว ว่าพันนิเชอร์ได้มาฆ่าคนของเธอทั้งหมด และมันได้เกิดความโกลาหลขึ้น แต่เอมม่าก็ยังคงยืนยัน ว่าโลแกน แกควรจะปล่อยเรื่องราวนี้ไปนะ แกควรจะใช้ชีวิตของแกให้มันหมดลงไปซะตามธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามจะเป็นอะไรหรอก เหนือกำแพงนั่น มันคือโลก มันคือส่วนอื่นๆของจักรวาล มันคือส่วนหนึ่งของจักรวาลหนึ่งยังไงล่ะ มันหมายความว่าแกไม่สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ มันเป็นปัญหาของดูมยังไงล่ะ แต่เอมม่าแม้ว่ามันจะเป็นงานของดูมเนี่ย มันยังไม่สายสำหรับเรานะ โลแกนที่ไม่ได้เข้าใจถึงสิ่งที่เอมม่าบอกนั้น ก็ได้ตอบกลับไปอย่างที่เขาไม่รู้ เพราะว่าดูมที่โลแกนหมายถึงนั้น ไม่ใช่ดูม ที่เอมม่าหมายถึงนั่นเองครับ โลแกนนั้นเข้าใจว่าเอมม่าหมายถึงดูมที่เป็นสามีของเธอ แต่เอมม่านะครับผมหมายถึงจักรพรรดิดูมนั่นเองครับ โดยตัวของโลแกนนะครับผมเมื่อได้หันไปนะครับ ก่อนที่เอมม่าจะได้อธิบายความจริง ว่าสิ่งที่โลแกนเข้าใจเนี่ยมันผิด ดูเหมือนว่าเอมม่านะครับผมจะได้ขาดใจตายไปก่อน และพลังจิตของเธอก็ได้หายไปทำให้เราได้เห็นร่างจริงของเธอนั่นเองครับผม ตัวของเธอนั้นได้แก่ชราลง และดูเหมือนว่าเธอจะได้รับบาดแผลจากการจู่โจมของกลุ่มพันนิเชอร์ และคำพูดสุดท้ายของเอมม่าก่อนที่เธอจะขาดใจตาย เธอก็ได้บอกว่าโลแกน ฉันน่ะคิดถึงการสอนพวกเด็กๆ ที่โรงเรียนของเซเวียเหลือเกิน แล้วจากนั้น เธอก็ได้ขาดใจตายไป โดยโลแกนนะครับผมก็ได้ตอบเธอกลับไปในประโยคสุดท้าย ว่าตัวของเขาเองนั้นก็คิดถึงวันวานเช่นกัน จากนั้นนะครับผมโลแกนก็ได้ออกเดินทางไปนะครับ และเขานะครับผมก็จะได้พบกับสิ่งที่เขาไม่เคยรู้ ว่ามันมีอยู่ในจักรวาลแห่งนี้มาก่อน สิ่งที่เขาไม่เคยฉุกคิดมาก่อน ว่าโลกใบนี้ได้เปลี่ยนไป เขาได้มองขึ้นไปบนเส้นสุดขอบฟ้า แต่แน่นอนครับผมมันไม่มีเส้นสุดขอบฟ้าให้เขาได้เห็นอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่เขาได้เห็นก็คือ The Wall นั่นเองครับผมกำแพงที่ได้ถูกใช้กั้นจักรวาลของส่วนต่างๆของโลก Battle World นั่นเอง บนกำแพงนั่น มันจะมีอะไรอยู่กันแน่ กำแพงนี้มันถูกสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่มีใครเคยจำเรื่องราวของกำแพงนี้ได้เลย จู่ๆมันก็ได้โผล่ขึ้นมา และโลแกนนะครับผมก็ได้จัดการปีนกำแพงนั่น เพื่อที่จะหาความจริงของจักรวาลที่เปลี่ยนไป และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมเราคงต้องรอติดตามกันใน part หน้านะครับ ในวันนี้เรื่องราว Old Man Logan Secret War ใน part ที่ 1 ของเราก็ได้จบลงแค่นี้แหละครับผมเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเรื่องราวนี้มันสู้ภาคแรกได้ไหมบอกเลยนะครับผมว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆเดือดขึ้นเรื่อยๆแน่นอน และบอกเลยนะครับผมว่าโคตรพีคโคตรมันนะครับเรื่องราวนี้ยาวไม่แพ้ The Boys นะครับถ้าเราทำเวอร์ชันเต็มทั้งหมดเนี่ยบอกกันเลยว่ายาวสัสๆนะครับผมแต่บอกเลยว่ามันก็มันคุ้มค่าเช่นกันนะครับเรื่องราวจะเป็นเช่นไรรอติดตามกันได้เลย ในวันนี้กระผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ